เอาสอนเพื่อนเล่นหน่อย ระวังค่ะเบา
หลังคาบ้านเล็กเกินต้องทำแบบเนี้ย
Wow.
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะใช่อยากไอติมอ่ะ
เอาไป เราจะไปกินไอติมกัน
เอาสองลูกแล้วก็เอาอันนี้หนึ่ง
เอามะนาวเอาสตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเคเอามะนาวสตรอเบอรี่แล้วก็ rainbow เหรอคะโอเค
ไอติม
ไอติมมีรสอะไรบ้าง
มีรสสายรุ้ง มะนาวสตรอเบอรี่
โอเค
โอ้
ถือให้มาดูหน่อยโอ้นี่อะไรเนี่ย อร่อยไหมคะ
บาย
เว้ย